สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ITSKAEKAN เย้ ก็วันนี้นะคะ ตามชื่อคลิปเลย เก้จะมาเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกที่เกิดขึ้นกับเก้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาให้เพื่อนๆฟังนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ฝากกด sub เก้ด้วยนะคะ จะ 1,000 sub แล้วค่ะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ วันนี้ เก้จะมาแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกนะคะ ไม่รู้ขนใครลุกหรือเปล่าแต่ขนเก้ลุกอะตอนนั้นอะที่มันนั่งอยู่ตรงประตูตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้น ที่ประตูบานนี้นั่นเองทุกคน แล้วก็ก่อนอื่นนะคะ เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะก็อยากให้รับฟังด้วยความแบบสนุกเพื่อความบันเทิงอะไรอย่างนี้เนาะก็แบบอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนั่นเองค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าตัวเก้เนี่ยเป็นคนที่ถ้าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นคนที่ กลัวผี แบบไม่ได้คือเขาเรียกว่าอะไรอะคือแบบเฉยๆ คือถ้าดูหนังผีก็กลัวก็เก็บไปคิดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้แบบกลัวมากนอนคนเดียวไม่ได้ แต่ว่าถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างตอนที่อยู่ไทยกับตอนมาอยู่อเมริกาเนี่ย เรื่องความกลัวผีของเก้เนี่ย ตอนอยู่อเมริกาแทบไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าตอนที่อยู่ที่ไทยอะมีบ้างอะไรบ้าง ถ้าพูดถึงเรื่อง sixth sense อะไรเงี้ย เก้จะเป็นคนที่เหมือนแบบ มี sense เรื่องกลิ่น เหมือนแบบกลิ่นธูปอะไรเงี้ยจะได้กลิ่นธูปตอนที่ย่ายายของเก้เสียแบบว่าเหมือนแบบเขามาหาเราหรือเปล่า จะเป็นคนที่เหมือนคนที่เสียชีวิตอะมาเข้าฝัน เก้จะฝันแบบเนี้ยหลายครั้งอยู่นะคะ พออยู่อเมริกาความกลัวเรื่องผีมันไม่ค่อยมีอะแต่ถามว่าแบบชอบดูหนังผีไหมก็ไม่ชอบ ชอบฟังเรื่องผีไหมก็ไม่ชอบ วันนี้จะมาเล่าแบบ3เรื่องรวดเดียวเลยค่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแบบไม่ได้ไกลกันมากค่ะ มันอยู่ในไทม์ไลน์แบบเดือนติดกันแบบ3เดือน4เดือนติดกัน และแล้วเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นทุกคน มีอยู่วันหนึ่งค่ะที่ host family เก้เนี่ย host พ่อกับ host แม่เนี่ยเขาไม่อยู่บ้าน เขาไม่อยู่บ้านแบบ5วัน ซึ่งเก้ก็เลยได้ดูแลน้องโดยที่ไม่มีพ่อกับแม่ ทีเนี้ย วันนั้นเนี่ยน้องคนโตอะค่ะเอเวอรีน น้องอะเผลอหลับตอน6โมงเย็น ซึ่งเผลอหลับตอน6โมงเย็นเนี่ย มันก็หมายความว่า เด็กอาจจะตื่นตอนกลางคืน เพราะว่าน้องเข้านอนเร็วผิดปกติ แล้วเก้อะไม่อยากปลุกน้อง เพราะว่าเก้อะเลี้ยงน้องมาใช่ไหมเก้ก็จะรู้นิสัยน้องว่าแบบ เฮ้ยถ้าปลุกเนี่ยร้องไห้หาพ่อแม่แน่นอนเก้ก็เลยแบบโอ้ไม่เป็นไรงั้นเก้ก็ให้น้องอะนอนอยู่ตรงโซฟาอย่างนั้นไปก่อนเพราะว่าคนเล็กอะก็ยังนั่งดูทีวีนั่งดูการ์ตูนอะไรอย่างนี้อยู่ แต่ทีเนี้ยความแบบเขาเรียกอะไรอะเราก็มีความกังวลอยู่เล็กๆแล้วโห เอเวอรีนต้องตื่นมาตอนกลางคืนแน่นอน เพราะว่าเข้านอนแบบนอนหลับตั้งแต่6 โมง แล้วทีเนี้ยประมาณทุ่มครึ่ง มันก็จะ2 ทุ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย งั้นเก้แบบเอาน้องคนเล็กเข้านอน เลยดีกว่า แล้วเก้ก็อุ้มเอเวอรีนอะเข้าไปนอนห้องของเขาด้วย คือเขาแบบหลับลึกมากเลยอะทุกคนแบบไม่ตื่นเลย ก็คือเก้ก็ลงมาประมาณตอน4 ทุ่ม4 ทุ่ม แล้วเก้ก็อาบน้ำเตรียมตัวเข้านอน ห้องนอนของเก้จะอยู่basement ค่ะ ก็คืออยู่ห้องใต้ดิน แล้วเขาก็จะเป็นห้องใต้ดิน แล้วก็ ground floor ก็คือห้องแบบขึ้นไปก็เป็นแบบห้องโถง ห้องทั่วไปที่มีห้องครัว ห้อง living room ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็ชั้น2ก็จะเป็นห้องนอนของ host family เก้ทั้งหมดเลย แล้วประมาณ ตี 1ตี 2เก้ก็แบบเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะทุกคน ได้ยินเสียงคนเคาะประตูอะแบบ ก๊อกก๊อกแบบเนี้ยเหมือนแบบเราก็หลับตาอยู่อะแต่เราก็แบบมีความรู้สึกว่า กูไม่อยากลุกอะเอาอีกแล้ว คือตอนนั้นไม่ได้คิดเลยนะ คือตอนนั้นแค่คิดตอนนั้นในใจก็คือแบบเอเวอรีนชัวร์เอเวอรีนชัวร์แบบน้องคนโตแม่งลงมาปลุกกูแน่นอน เหมือนแบบมันก็ทิ้งระยะสักทิ้งระยะหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เก้ก็แบบได้ยินอีกรอบนึงอะคือแบบก๊อกก๊อกอีกรอบนึง เราก็เริ่มคิดแล้วว่า ปกติอะถ้าเด็กจะมาเคาะห้องเก้อะน้องจะเคาะแบบ เคท เคทอะไรเงี้ยน้องเรียกเก้ว่าเคทแบบคือจะมาแบบเคาะประตูแบบรัวๆๆๆๆแล้วก็แบบเคทแล้วก็เรียกชื่อของเก้ใช่ปะแต่รอบนี้มันแปลกว่ะทำไมมันเคาะแบบก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกแล้วทีนี้เก้ก็เปิดไฟใช่ปะแล้วเก้ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว ยังไม่เปิดประตูทันที เก้ก็ก้มดูตรงเนี้ย ตรงช่องเนี้ยค่ะ แต่ว่าข้างล่างตรงข้างล่างตรงเนี้ย แต่ว่าถ้าเด็กลงมาทุกครั้งนะไม่ว่าจะกลางวันหรือตอนกลางคืน น้องจะเปิดไฟ แต่รอบเนี้ยไฟก็ไม่ได้เปิด ตอนนั้นก็ถือมือถือไว้ เพราะว่าเราก็แบบถ้ามีอะไรเนี่ย911แบบ 911 เบอร์ตำรวจของอเมริกา ตัดสินใจเปิดประตู แม่งไม่มีอะไรเลยเว้ย แค่กูพูดกูยังขนลุกเลยตอนเนี้ย เปิดห้องอะแล้วก็คือแบบ ไม่มีอะไรเลย ไฟก็ปิด ไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่ามีคนเดินลงมาเลย เปิดแล้วก็แบบ เหี้ย เราก็ปิด แล้วแกก็ เอาแล้วไงกูทำไงดีวะ เรายังคิดแบบ ก็เด็กแหละต้องเป็นเด็กหรือยังไง มา เปิดโทรศัพท์ดูแอปพลิเคชัน เพราะว่าบ้านของ Host Family เก้เนี่ยเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์ เออ จะมีระบบเซ็นเซอร์แบบเวลามีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเช็คได้ว่า เฮ้ย ห้องครัวมีการเคลื่อนไหวนะ Foyer ห้องโถงมีการเคลื่อนไหวนะ ชั้นบนมีการเคลื่อนไหวนะ ตรง basement มีการเคลื่อนไหวนะ คือมันจะบอกเป็นแบบเวลาเวลาหมดเลยอะค่ะทุกคน ปรากฏว่าเก้เปิดใช่ปะ แอปพลิเคชันนั้นอะคือ no motion คือไม่มีการเคลื่อนไหว เลยในบ้าน ไม่มีเลยอีเหี้ยวันนั้นคือนอนไม่หลับแล้วอะคือแบบท่องนะโมสามจบแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธแบบ คือพูดแบบอยู่กับตัวเองคนเดียวคือนอนไม่หลับแล้วอะเออตอนนั้นคือแบบมันน่ากลัวมาก คือแกแบบเชี่ยไม่มี motion เลยคือแบบว่าแบบไม่มีการเคลื่อนไหวไม่อะไรเลยแล้วที่กูได้ยินเสียงก๊อกก๊อกอะสองรอบอะคืออะไรคือถ้ามันรอบเดียวอะคือเราอาจจะหูฝาดไง แต่นี่มาสองรอบอะพอ host กลับมาบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเก้ก็เล่าให้เขาฟังบางทีเก้อาจจะแบบเหนื่อยด้วยอะไรด้วยกังวลระแวงอีกว่าน้องจะลงมาปลุกอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อันนั้นก็คือเรื่องแรกต่อมานะคะ เรื่องที่สองเกิดขึ้น ประมาณ1เดือนถัดมาวันนั้น <laughs> เก้อะก็ป่วยเหมือนไม่สบาย ก็นอนปกตินะคะ กินยาอะไรพาราเข้านอนปกติ แต่จำได้ว่าวันนั้นอะไม่สบายเข้านอนแบบเร็วมาก แล้วทีเนี้ย เก้อะสะดุ้งตื่นตอนประมาณ ตีเนี่ยเวลาเดิมประมาณตี 2พอเก้ได้ยินเสียง คน พยายามทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเก้ก็แบบสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วทีนี้เก้ก็แบบเอาอีกแล้วเหรอ แต่คือรอบเนี้ยมาแบบเขย่าแบบเนี้ย ตรงอันเนี้ยลูกบิด เพราะว่าเราอะ รู้อะว่าแบบ มันเป็นเสียงลูกบิดอะพอเล่าแล้วกูก็ขนลุกเหี้ย เราก็แบบพยายามแบบจำเสียงอะคือเก้ได้ยินเสียงแบบเขย่าแบบนี้ใช่ปะพอเก้ได้ยินปุ๊บอะเก้ก็ไม่ลุกทันทีค่ะทุกคน ได้ยินสองรอบอีกแล้วอะแล้วแบบอย่างเงี้ยแบบเขย่าแบบเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ย คราวเนี้ยเก้ก็คุมโปง เก้นอนคุมโปง คราวนี้เก้ไม่ได้ลุกขึ้น เก้ก็คุมโปง เพราะว่าเก้แบบรอบสองนี่แม่งก็แบบเริ่มแบบกลัว แล้วเก้ก็แบบเช็คแบบนอนคุมโปงแล้วเปิดแบบหลับตาข้างเดียว กูไม่กล้าลืมตาสองข้างอะทุกคน คือแบบอะไรก็ไม่รู้ คือตอนนั้นแบบเหี้ยเดี๋ยวเขาโผล่มาใต้ผ้าห่มกูเลย ตัวแข็งไปหมดเลยอะทุกคน แล้วคือเก้ก็แบบเช็คแอปพลิเคชันเหมือนเดิมอะ ปรากฏว่าไม่มี motion ไม่มี motion อีกแล้ว เก้ก็แบบพยายามหลับตาแบบแล้วก็เปิดเพลงฟังแบบเสียงดังอะค่ะแบบแล้วคือตอนนั้นก็คือเสียงก็หายไปแล้วนะ หลังจากได้ยินอะแล้วเก้ก็แบบเชี่ยตื่นเช้ามากูจะลองเช็คดูว่ามันใช่เสียงที่กูคิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแล้วเก้ก็แบบหลับไปก็แบบ คือแบบก็ทำให้ตัวเองหลับอะ6 โมงเช้าปุ๊บเก้ตื่นมา สิ่งแรกที่เก้ทำเลยนะ โอเค สิ่งแรกที่กูจะทำกูจะไปที่ประตูนี้ แล้วกูจะทำเสียงแบบ อีเหี้ยเป๊ะเลย เสียงเป๊ะเลยอะทุกคนเป๊ะเลยคือแบบเสียงที่กูได้ยินเมื่อตอนตี 2ตี 3ที่ผ่านมา เก้ก็เลยขึ้นไปหา host family เก้ว่าแบบ เอ้ย มันได้ยินแบบนี้อีกแล้วตรงประตูแต่แบบรอบเนี้ยเป็นเสียงแบบเขย่าลูกบิดอะแล้วเก้ก็ กลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้ว host เขาบอกจริงเหรอมันแปลกจังเลย มันแปลกมากเลยนะ คุยกับ host ว่า ขอกล้องวงจรปิดได้ไหม เอามาตั้งอยู่หน้าห้อง host ก็ใจดีนะทุกคน host ก็เอากล้องวงจรปิดอะมาตั้งไว้ เพราะว่าตอนแรกก็เขาก็คุยว่าแบบเป็นหนูหรือเปล่า หนูเหี้ยอะไรวะไม่ได้ปีนมาบิดลูกบิดให้อะไรแบบเสียงเขย่าอะไรขนาดนี้แหละก็คิดในแง่ดีอยู่อีกเหมือนเดิมก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบเราเหนื่อยอะไรแบบเนี้ยไอ้เรื่องแรกอะเพื่อนก็บอกว่าหรือว่าเขาเข้ามาในห้องมึงแล้วตอนที่มึงเปิดประตูแบบพ่อมึงสิคือดูเพื่อนดิเพื่อนชอบพูดแบบเนี้ยแล้วกูก็ยิ่งกลัวแต่ว่าก็อาจจะเป็นแบบ เราแบบช่วงที่เราจิตอ่อนหรือเปล่าอันนี้ก็คือเรื่องที่สองแล้ว host ก็เอากล้องวงจรปิดอะมาติดไว้มาวางตั้งไว้หน้าห้องอะไรเงี้ยระหว่างประตูแต่ว่าตั้งแต่ติดกล้องวงจรปิดอะก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นั้นอีกเลยอะหรือว่าผีที่นี่เขากลัวแบบกล้องวงจรปิดหรือเปล่าแต่เราก็หวังว่าอาจจะแบบเป็นแบบความที่เราคิดไปเองอะไรหรือเปล่าก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังเนี้ยก็เป็นบ้านแบบตั้งแต่1998หรือว่าถ้าแต่ว่าบ้านไม่ได้น่ากลัวเลยนะบ้าน host family เก้คือน่าอยู่มากอย่างที่เก้บอกแหละว่ามันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคนเรื่องที่3นะคะเรื่องสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงเกิดแบบนอกบ้านทีนะเกิดนอกบ้านรอบนี้นะไม่ได้มาเป็นเสียงแต่มาเป็นตัวเรื่องมันมีอยู่ว่าคือเก้เนี่ยไปช่วยงานแต่งเพื่อนงานแต่งเพื่อนเขาเรียกอะไรเพื่อนเก้จะแต่งงานนะคะตอนนั้นอะวันนั้นอะมันเป็นวันที่เก้กลับมาจาก road trip นะคะ ซึ่งเก้ก็เหนื่อยมากนะคะจากการไป road trip เพราะว่าไม่ได้พักเลยเหมือนแบบว่าเก้ไป road trip 6วันพอมาถึงโคโลราโดเนี่ยก็ไปช่วยเพื่อนที่บ้านของเพื่อนนะคะแบบไปช่วยเตรียมของจัดงานแต่งอะไรคือไม่ได้พักเลยค่ะก็คือแบบที่เราขับรถมา 5-6 วันติดกันนอนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้พักเลยขับรถไปหาเพื่อนที่บ้านเพราะว่าพรุ่งนี้งานแต่งเพื่อนแล้วก็ไปช่วยเพื่อนปกติเราอะค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากเพราะว่าเราขับรถมาประมาณแบบ6วันแบบสลับกันขับอะไรเงี้ยกับเพื่อนใช่ปะแล้วแบบกลับมา ก็ยังไม่ได้พักเลยต้องมาช่วยงานเพื่อนต่อก็เบลออะจนแบบเพื่อนแบบเฮ้ยเก้มึงกลับบ้านไปนอนเถอะเพราะว่ากูเห็นสภาพมึงแล้วไม่ไหวอะคือเพื่อนพูดขนาดเนี้ยแล้วคือเก้ก็แบบมึงกูขอโทษนะแต่ว่ากูแบบขอกลับไปนอนเพราะว่าพรุ่งนี้งานแต่งมันงานแต่งเช้าด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะเก้ก็ ก็เพื่อนก็บอกงั้นมึงกลับไปแล้วตอนนั้นมันก็ประมาณแบบ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งเก้ก็โอเคงั้นก็แยกย้ายกับเพื่อนเรียบร้อยเก้ก็เปิดประตูออกไปปุ๊บ แล้วเก้ก็แบบเห็นหมาสีดำอะแล้วคือเก้อะเป็นคนกลัวหมาแล้วเก้ก็แบบตกใจอะคือตอนนั้นก็คิดว่าเป็นหมาเก้ก็วิ่งเข้าบ้านเพื่อนอีเหี้ยหมากูกลัวหมาอะไรเงี้ยแบบใครก็ได้ไปส่งกูที่รถทีอะไรเงี้ยเพราะว่าเรากลัวมันกัดอะไรเงี้ยตอนกลางคืนเพื่อนก็บอกหมาเหี้ยอะไรมึงคนแถวนี้เขาปล่อยหมาที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วเก้บอกไอ้เหี้ยก็หมาจริงๆอะก็กูเห็นหมาอยู่หน้าบ้านมึงอะแล้วมันบอกไอ้เหี้ยเขาไม่ปล่อยหมาใครเขาจะเอาหมาเพราะว่าที่เนี่ยที่ประเทศอเมริกาเขาไม่มีหมาแบบ หมาจรจัดนะทุกคนมีแต่หมาเลี้ยง ว่ะแล้วหมาที่กูเห็นนี่คือหมาใครอะเก้วิ่งเข้าไปปุ๊บแล้วเพื่อนเก้ก็วิ่งออกมาแล้วแบบ หมาอะไร กูไม่เห็นหมาเลย แล้วเก้บอกนั่นไงหมาอ้าวแล้วพอเก้หันไปก็คือแบบหายไปแล้วอะคือเราตรงนั้นมันเป็นถนนโล่งๆอะว่างๆอะแบบเก้ก็กลัววันนั้นเก้แบบต้องโทรให้เพื่อนแบบเฮ้ยอยู่ไหนมานอนเป็นเพื่อนได้ไหมอะไรเก้ก็งงว่าที่เก้เห็นอะคือตัวอะไรวะคือเหมือนเก้อะเห็นเป็นเงาอะแบบ แต่เก้มั่นใจว่ามันเป็นตัวหมาทุกคนเก้ก็กลัวนะพอเก้เจออย่างนั้นแล้วมันก็เกิดแบบ ช่วงแบบ3เดือนแบบติดกันอะ 3-4 เดือนติดกันเรื่องที่แบบที่เก้เจออะทั้งหมด3เรื่องที่เล่าให้ฟังอะมานั่งคิดว่าเฮ้ยมันใกล้จะเบญจเพสหรือเปล่าเพราะว่ามัน24 24ใกล้จะ25หรือเปล่าแล้วมันก็เลยแบบจิตอ่อนด้วยขวัญอ่อนด้วยหรืออะไรด้วยมันเหนื่อยอะไรหลายๆอย่างมันผสมรวมกันไปหมดมันก็เลยทำให้เกิดแบบเหตุการณ์พวกนี้แบบคิดไปเองอะไรคิดไปเองหรือคิดไปไม่ไปเองก็ไม่รู้แต่เราก็คิดในแง่ดีว่าบางทีเราเป็นคนมีบุญหรือเปล่าเขาเลยทำให้เราเห็นเราก็แบบเหมือนขอบุญอะไรเงี้ยเราก็แบบทำบุญอะไรประมาณเนี้ยค่ะนี่ก็คือ <laughs> ประสบการณ์3เรื่องนะคะขนหัวลุกที่เกิดขึ้นกับเก้ที่ประเทศอเมริกานะคะก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคน อาจจะเล่าแบบติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยนะคะชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็รอบหน้าจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังก็รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้เก้ไปก่อนนะคะทุกคนก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครยังไม่กดซับก็กดซับให้ด้วยนะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย